สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในเกม Pixel Z World นะครับ วันนี้ผมจะมา เล่นในด่านด่านหนึ่งให้ทุกคนได้ดูนะครับ เนี่ยครับทุกคนไอ้ด่านเนี้ยที่ผมกำลังจะเล่นนะครับ มันเป็นด่านเกี่ยวกับ เมืองร้างครับ แล้วก็เต็มไปด้วยซอมบี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นในด่านนี้ให้ทุกให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ในด่านนี้แล้วนะครับ ด่านเกี่ยวกับเมืองร้างแล้วก็มีซอมบี้ อยู่อยู่เต็มไปหมดเลยครับ ซอมบี้มันจะอยู่ตามจุดต่างๆอะไรแบบเนี้ยครับ เนี่ยครับมันก็จะมีบ้านมีตึกมีอาคารอย่างที่ทุกคนเห็นแหละครับ แล้วก็มีรั้วล้อมรอบ เดี๋ยวผมจะ ให้ทุกคนดูเกี่ยวกับบ้านตึกแล้วก็อาคาร ในเมืองเมืองนี้นะครับทุกคน เนี่ยครับซอมบี้มันก็เดินเข้ามาหาผมอะ เดี๋ยวผมก็จะยิงซอมบี้ให้ทุกคนได้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งสำรวจให้ทุกคนได้ดูเกี่ยวกับสถานที่ในเมืองนี้นะครับ แล้วก็แล้วผมก็จะยิงซอมบี้ให้ทุกคนได้ดูด้วยครับ ในสถานที่แห่งนี้ซอมบี้มันก็จะมาหาผมเรื่อยๆครับทุกคน เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นผู้หญิงซอมบี้แบบว่าปล่อยแสงได้ครับ ปล่อยพลังได้ ซอมบี้ ซอมบี้มันก็มารอบทิศเลยครับ เนี่ยครับในเมืองร้างมันก็ ไอพื้นที่ในแมปนี้ในแผนที่นี้มันก็กว้างอยู่นะ แบบว่าสถานที่มันก็ให้ผมได้วิ่งสำรวจให้ทุกคนได้ดู ไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ครับทุกคน ในแมปนี้ในเมืองนี้มันมันค่อนข้างกว้างนะครับ แบบว่ามันเป็นอะไรที่ แบบว่าค่อนข้างใหญ่อยู่พอสมควรเลย เกี่ยวกับแผนที่เนี้ยครับ เกี่ยวกับแมปนี้ เนี่ยครับไอ้ซอมบี้ตัวเนี้ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างอึดนะครับทุกคนผมต้องใช้ปืนสั้นยิงมันหลายนัดนะครับ มันเป็นซอมบี้พนักงาน อะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ ซอมบี้พนักงานเกี่ยวกับสายการบินหรือเปล่า เนี่ยครับซอมบี้มันก็จะโผล่ออกมา มันก็จะมีซอมบี้อยู่หลายประเภทเลยครับทุกคน ไอในเกมเนี้ยมันมีปืนอยู่หลายปืนนะ ถ้าผมอยากได้ปืนใหม่ๆใช่ไหม ผมก็ต้องใช้เพชรซื้อ ใช้เพชรในเกมซื้อ ถ้าผมอยากได้ตัวละครใหม่ๆนะ หรือไม่ก็ดูโฆษณาครับ ถ้าผมอยากได้ปืนดีๆก็ต้องดูโฆษณา แล้วก็มันก็จะสุ่มให้ครับ มันก็จะสุ่มปืนให้ผมแบบว่า มันก็จะมีทั้งปืนใหม่แล้วก็ปืนซ้ำอะไรแบบเนี้ยครับ โอ้ยผมมัวแต่พูดครับ โดนซอมบี้แบบปล่อยพลังใส่เลย โอ้แม่งมาสองตัวเลยครับทุกคน เนี่ยครับไอ้ซอมบี้ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะใช้ปืนได้นะ ผมก็ยิงมันตายไปแล้วครับทุกคน เนี่ยครับทุกคนซอมบี้มันก็มาเรื่อยๆให้ผมยิงอยู่ตลอดเลยครับ ซอมบี้มันเข้ามาทางด้านหลังผมอีกแล้วเนี่ย มันเข้ามาทำร้ายผมด้านหลังครับไอ้ซอมบี้ตัวเมื่อกี้ครับ เนี่ยครับซอมบี้ตาย ซอมบี้บางตัวมันก็จะ drop ของให้ผมเก็บอะไรแบบเนี้ยครับทุกคน ไอในเกมเนี้ยมันมีมันมีหลายอาวุธให้ผมได้ใช้เลยนะ อย่างเช่นพวกมีด พวกขวาน พวกค้อน พวกไม้กระบอง อะไรแบบนี้ครับทุกคน มันก็ ถ้าผมเล่นบ่อยๆอ่ะ มันก็จะมีของอะไรเกี่ยวกับอาวุธ พวกนี้ครับ แต่ตอนนี้ผมยังยังไม่มีอาวุธเกี่ยวกับพวกค้อน พวกขวาน พวก ไม้กระ พวกอะไรนะ ไม้กระบองอะไรแบบนี้ผมก็ยังไม่ค่อยมีครับ เพราะว่า มันต้องให้ผมทำภารกิจอะไรเกี่ยวกับในตัวเกมเนี้ยครับ แบบว่าสังหารฆ่าซอมบี้เยอะๆ ผมถึงจะได้ไอ้พวก ของอะไรใหม่ๆเอาเอามาใช้อะไรแบบนี้ครับทุกคน แล้วก็มีพวกระเบิดครับ ระเบิดก็จะมีอยู่หลายแบบนะครับในเกมเนี้ย คือคือผมต้องเล่นเกมนี้บ่อยๆครับ ผมผมถึงจะได้ระเบิดใหม่ๆเอามาใช้ในเกมเนี้ยครับ แล้วปืนในเกมนี้ก็มีอยู่หลายปืนเลยครับ แบบว่ามีประมาณยี่สิบกว่าปืนได้มั้ง แต่ว่าตอนนี้เท่าที่ปืนปืนเท่าที่ผมมีใช่ไหม มันก็จะมีอยู่ ไม่ถึงประมาณสิบปืนนะครับ แต่จริงจริงๆแล้วอ่ะปืนมันจะมีเยอะกว่าสิบปืนครับ มันจะมีอยู่ประมาณสามสิบปืนได้แล้วมั้ง หรือถ้าไม่ถึงสามสิบปืนก็ประมาณยี่สิบกว่าๆครับ ระเบิดก็จะมีอยู่หลายรูปแบบ แล้วก็อาวุธระยะประชิด อาอาวุธแบบว่า โจมตีศัตรู โจมตีซอมบี้ระยะระยะใกล้ มันก็จะมี มันก็จะมีอยู่เยอะเลยครับ มีประมาณยี่สิบกว่า อาวุธปืนสั้นปืนยาวอ่ะ มันก็จะมีอยู่หลายแบบนะครับ มันก็จะมีอยู่หลายแบบว่ามีเป็น มีเยอะเลยครับ แต่อาวุธปืนสั้นตอนนี้ผมมีประมาณอยู่สี่ปืนนะครับ ผมยังไม่ได้อาวุธปืนสั้นใหม่ๆเลย มันต้องดูโฆษณาครับ ผมถึงจะได้ปืนใหม่ๆ แล้วก็ใช้เพชรซื้อ ผมถึงจะได้ปืน ใหม่ๆมาใช้อะไรแบบนี้ครับทุกคน ไอ้ปืนยิงจรวดเนี่ย ผมก็มีอยู่สองปืนนะ อันนี้มันเป็นปืนหัวปีแบบว่า ปืนยิงจรวด แบบที่หนึ่งแล้วก็แบบที่สอง มันจะเป็นปืน มันจะเป็นปืนสี่รูหรือเปล่านะ ปืนยิงจรวดสี่รูครับ น่าจะเป็นปืนยิงจรวดรูเดียวนะ มันจะเป็นกระบอกสีสีเขียวๆอะครับ ปืนยิงจรวดผมก็มีอยู่สองปืนสองแบบอะไรแบบนี้ครับ ไอ้พวกปืน เอ เค ไอ้พวกปืน sniper ไอ้พวกปืนรัว ปืนรัวหลายๆปืนมันก็มีอยู่หลายแบบให้ผมได้ใช้เลยนะครับ แล้วก็ปืนลูกซอง แล้วก็ปืนสั้นอะไรแบบนี้ครับ มันก็ มันก็จะมีอยู่หลายปืนเลยในเกมนี้ให้ผมได้เลือกใช้ครับ แต่ผมต้องเล่นเกมนี้บ่อยบ่อยๆครับ ผมถึงจะได้ปืนพวก ปืนใหม่ๆมาใช้อะไรแบบนี้ครับทุกคน เนี่ยครับ ซอมบี้มันก็มาเต็มเลยครับ <laughs> แบบว่ามาเป็นฝูงเลยครับทุกคน ไอตอนเนี้ยผมตั้งค่าแสงหน้าจอสูงนะ มันจะมีบางช่วงบางตอนที่คลิปวิดีโอเล่นเกมของผมมันกระตุกผมไม่รู้ว่าการการที่ผมแบบว่าตั้งค่าแสงหน้าจอโทรศัพท์สูงอะไรแบบเนี้ย มันจะมีผล มันจะส่งผลกับผลเสีย ส่งผลเสียเกี่ยวกับการเล่นเกมแล้วก็อัดคลิปของผมหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แบบว่าในบางช่วงบางตอนที่ผมเล่นเกมแล้วก็อัดคลิปอยู่เนี่ย มันมันค่อนข้างกระตุกเป็นบางช่วงครับ ถ้าตั้ง ถ้าผมตอนเนี้ยผมตั้งค่าแสงสูง ผมไม่รู้ว่าโทรศัพท์มันจะทำทำงานหนักหรือเปล่านะ แต่ผมว่ามันน่าจะมีส่วนนะ เกี่ยวกับการ การอะไรตั้งค่าแสงโทรศัพท์สูง แล้วก็ เล่นเกมแล้วก็อัดคลิปไปด้วย ผมก็ว่าน่าจะมีผลกระทบอะครับ เอาละครับ มาเข้าเข้าในตัวเกมต่อนะครับ เดี๋ยวผมก็จะยิงซอมบี้ จนกว่าลูกกระสุนปืนผมจะหมด แล้วก็ผมก็จะวิ่งเข้าไปเตะซอมบี้ แล้วก็ใช้มีดฟันซอมบี้ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ปืนยิงจรวดนี่แบบว่าจับเป้าออโต้จับเป้าโดยอัตโนมัติอะยิงอัตโนมัติอะไรแบบเนี้ยคือแบบยิงไม่ค่อยแม่นเลยครับ คืออยู่ผมผมอยู่ใกล้ๆซอมบี้แท้ๆมันยิงไม่โดนไปสองสามครั้งอะครับ คือเป้าเป้าปืนนี่มันจับอัตโนมัติยังไงของมันวะเนี่ยเกี่ยวกับเกมเนี้ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ คืออยู่ใกล้ๆแต่ยิงไม่โดนนะครับ ถ้าผมจับเป้าเองมันจะยิงแม่นกว่านะ คือให้ตัวเกมมันจับเป้าให้แล้วก็ยิงให้อะไรแบบเนี้ย เวลาเป้าผมไปโดนซอมบี้ใช่ไหมมันก็จะยิงให้โดยอัตโนมัติอะไรแบบเนี้ยครับ คือในบางช่วงบางจังหวะมันก็ยิงซอมบี้ไม่โดน อย่างอย่างเช่นก่อนหน้านี้ครับ อยู่ใกล้ๆแท้ๆยิงยิงปืนใส่ไม่โดนซอมบี้ ผมก็ไม่เข้าใจในตัวเกมนี้เหมือนกันว่าเออทำไมระบบมัน ระบบมันทำไม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เกี่ยวกับการจับเป้าแล้วก็ยิงปืนโดยอัตโนมัติอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้ลูกกระสุนปืนผมก็หมดแล้วเนี่ยครับทุกคน เดี๋ยวผมจะใช้ไอ ผมจะใช้ไอ้ไม้นี้นะครับ แล้วก็เอาไปตีซอมบี้ให้ทุกคนได้ดูนะครับ เอาละผมได้พยาบาลผมได้ยามาแล้วครับทุกคน ยามันก็ช่วยชีวิตผมได้นิดนึงนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมก็จะหาซอมบี้ หาฆ่าซอมบี้อีกสักประมาณ สองสาม ตัวแล้วผมก็จะจบคลิปแล้วนะครับทุกคน ผมจะฆ่าซอมบี้สามตัวนะ เอาละครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง แล้วก็ตัวที่สาม เอาละครับ ซอมบี้ก็ตายไปสามตัวแล้ว เดี๋ยวผมก็จะจบคลิปคลิปวิดีโอเล่นเกมนี้เลยนะครับทุกคน เอาละครับ ผมก็มาเล่นเกมนี้ให้ทุกคนได้ดูประมาณนี้นะครับ ถ้ายังไงคุณผู้ชมก็เอาไว้รอชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปนี้ผมขอลาลาทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ